เอากราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้มายามมองแต่เช้ามากับน้องสาวแล้วก็พ่อเนาะ วันนี้มีน้องสาวมานำอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ห่างหายมาดนเลยห่างหายโดนแล้วเราบ่ได้ถ่ายคลิปลงกัน YouTube เนาะถ่ายลงนะเพราะว่ามัน นี่แหละพอกำลังยามมอง มันบ่มีมันบ่ค่อยมีเวลาเวลาเนาะ กับบ่ได้สู้สายมองบ่ได้สู้เฮ็ด สายตอกสายตุ่มนะมันอยากหมดยุคหมดอันนั้นแหละ มันเป็นสวงถืกสวงบ่ถืกนะพี่น้อง มันบ่อยากได้แล้วช่วงนี้ บ่ได้ลงคลิปลงอันนั้นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มายามมาอันยามให้เบิ่งแล้วเนาะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อมองบ่ผ่านอันนี้พี่น้อง
มันเห็นบ่
เอามองขาดก็ได้กระดอกพี่น้องเอ้ย วันนี้ใช้มองปลาผันสองด่างพี่น้องจักสิได้จักโตปลาผันกัน ช่วงเพิ่นยามสุดก่อนได้ด่างละสิบปลายโตโอ้ถือคักพี่น้อง นี่ยังบ่ถึงดอกยังบ่ทันฮอดพุ่นละไป เครื่องกลางๆพุ่นละจังสิเห็นปลาผันกะว่า มีแต่ปลาน้อยพี่น้องเอ้ย
อันนั้น
วัดออกแล้วนะ
นี่ถือเลยพี่น้องปลาผันถือเลย
วาดเออไปทันละ อ๋อ
ถ้าวัดมาทางนี้
เออได้ละ
ถ้าวัดบังควา
แล้วก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาผันตัวหนึ่งพี่น้อง หาก็ได้ตัวหนึ่งสิได้บ่หาหกตัว ปลาหน่อยหลายปลาหน่อยถือพอได้ มีแต่ปลาหน่อยพี่น้อง ผู้พายเรือกะ น้องสาวเนาะ พายเรือให้พ่อยามมอง มันหากะเช้าหนาวพี่น้องเอ้ยหากะเช้าหนาวหากะใส่หม้อตอนนั้นก็บ่ได้ใส่เลยฮึอิหยังอะน่ะ
งู
ถึกงูพี่น้อง
ถึงงู กินประพันธ์กินประพันธ์ได้
อืม
ขนาดมองปลาพันยังถึง
ตายเลย
ยังบ่อยู่น้ำงูนะ
เอาเลย อืมไม่ไกล
มันเอาได้ มาถึงสมหัวนั่นก็
ถึงงูพี่น้อง <coughs> มันจะมากินปลาผัน บ่ทันครับ ถึกถึกมองก่อน มันก็ไปผืนในงูนี่ หายใจอยู่น้ำนี่เนาะ
บ่ได้จะไปนำบ่ได้ตายจะไปนำบ่ได้
เออ เอาว่ามันกันใจด้น
อืมโดน
โอ้ย
คือรู้แล้วใส่กัน
ไหนเลยพี่น้องปลาพัน เอามาใส่ แต่อันนี้ ตอนนี้ขึ้นไปทางบนสื่อบนตัวใส่ตุ่มนะถือ เสลียงขึ้นไปหน่อยหนึ่ง พอตุกก็ได้มือละสิบปลายสิบปลาย
ไข่มันก็บ่ได้ถือเลย ตกบ่ถือเลยนะไข่
จากโตละสามโตบ่พัน ได้สามโต คันได้ประมาณอยู่สิบโตก็ถือว่าโหธรรมดานะ ของแล้วพี่น้องเอ้ย ของเลยพอมันบ่อยากลงมันหนาวเพิ่นว่า
มาถึงหือ ไปเลย
นี่ถึงแล้วพี่น้อง
ไปมันเป็นดินทรายนะแต่มันคือ
ตัวที่สี่ ตัวที่สี่พี่น้อง ได้สิบโตก็ถือว่าโอเคแล้วปลาพันนี่ สิบโตนี่ ขันขายนี่ก็ได้เนาะหาหกพันเนาะ
ตัวละพันลงเลย
ตัวละพันแพงโพด บ่มีผู้ซื้อดอก
โอ้งามป้าบ่ตาย ตายนั่นมันตื่นแล้ว
ห้าพันสิบโตห้าพัน บ่อึดผู้ซื้อ ครับ
สิบสองสิบสามตัว
หรือว่าสิบห้าโตต่อสิบพันนี่ น่าจะได้นะ
บ่มีเถอะ หาตื่นไม่รู้
ได้ตัวนะ อีกแล้ว จักโตแล้ว หกหาโตกวักออกตัวเนาะ
ฟันออกคุณ
กวักออกเนาะ
เออว่าสละ
หวาดเนาะ
เออ
ตัวที่หาพี่น้องเอ้ยปลาพัน เน้นอันแต่ปลาพันนะปลาปลาขาวนี่บ่ถือก็บ่เอา
อืมตอนนี้หวาด ตัวเขา เอาออก ฉันเอาหวาดเด้อ
บ่ทำนั้นจ้ามัน
โอเค
<laughs> เบิ่งดูมองพี่น้องขาดแห้งอีกแล้ว <coughs> ปลาผันกำลังลายพุ่นแหละเดือนนี้เริ่มลายแล้วเดือนนี้เดือนหนึ่งเดือนสอง ไปหอดเดือนสามเดือนสี่พุ่นแหละปลาผันถ้ามันบ่อยากหมดก็ เด้ถือแล้วพี่น้อง ตัวที่หก เจ็ดสองตัวบ่อ่าหกเจ็ดตัวสองตัวแล้วพี่น้อง พอดีเป็นเจ็ดตัวโอ้ได้อีดอกสิบตัว ได้บ่สิบตัวนี่
เพื่อมองสุดเพื่อเพื่อได้อยู่
หยุด จึงได้ไหมตะเนาะ
ได้ได้เนาะ
ตูนได้ไหมเดี๋ยวนะ
อืมจะไปใช้
ตูนว่านี่ตัวกวักกำลังกวักกำลัง
กวกกับรังแบบนี้
อืม พอแล้ว
โอเค
อืมตัวที่เจ็ดพี่น้องกวักออกอีกแน่กวักเหือออก วาดที่พอวาดนะ หืม ตัวน้อย
จะออกนะ
ตัวที่เจ็ดพี่น้อง มีว่าตัวต่อไป จะเจ็ดตัวแล้ว ลดมือตัวต่อไป <coughs> ปลาหน่อย เด้ ตัวที่แปดโอ้มัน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 ได้เลย จึงไว้ตัวเนาะ แปดตัว ได้แปดตัวแล้ว ตัวในตู้นะคันคายก็ได้อยู่แล้ว สิบ
พัน
กว่าแล้วสิบพันสิบห้าพันได้อยู่เนาะ มีแต่ปลาพันล้วนๆสาวไปโต สาวหรือสามสิบนี่แหละจับเขาได้เลย
บ่ได้ผูก บ่มีหลักไม่ย่านเลยนะหมอ
หมดแล้วบ่อยากหมดแล้วมาหอดหินแล้วบ่อยากมีแล้ว อยากโตละแปดโตละ เซ็ตบาทนี่บ้า เด้ยังอยู่พี่น้อง ตัวที่เก่าโอ้ยอีกตัวเดียวจึงถึงสิบ เก้าตัวพี่น้องอีกตัวเดียวสิฮอดสิบ ฮอดบ่ได้สิบนี่ น่าสิฮอดอยู่ดอก ยังตัวเดียวหนึ่ง น่าสิฮอดอยู่ที่บ่เด้สิบโตพี่น้อง พอดีสิบโตเลย โตที่สิบ ตัวที่สิบพี่น้อง มีตัวสิบเอ็ดอีกบ่ ยังหน่อยหนึ่งว่าน่าสิมีติฮอดอยู่ดอกวะ ดีสิบเอ็ด แล้ว กวักลงกวักกวักตะหน่อยกวักออก
วัก
อืม
วาดนะวะ
สิบเอ็ดเออวาดวีดอันเดียวกันแหละ
บอกวัก วาดเอา
สิบเอ็ดตัวพี่น้องเอ้ย สิบเอ็ดตัวแล้วมาลุ้นอีกลุ้นต่อไปอีกพี่น้อง มาลุ้นอีกพี่น้องมีบ่ปลาผ่านหมดแล้วบ่ เห็นแต่ปลาหน่อยเห็นแต่ปลาหน่อยบาดนี้
เป็ดปะเนาะ
หมดแล้วปลาผัน บ่มีปลาผันแล้วพี่น้อง มาทางนี้หินแล้วเริ่มบ่อยากถึกแล้วกันว่า เริ่มอยากหมดแล้วกันหินแล้ว เป็นดีไซน์นี่โอ้รุ่นนี้แหละแถวนี้ ยังอยู่ติบ่เบิ่ง ดุนไปพี่น้อง จะ บ่เห็นหมดแล้วพี่น้อง
สอง
ผ่านหมดแล้ว
มันเป็นตะขา
อ้าวถึงแล้วพี่น้อง ปลาพัน สิบสองโต ยังถืออีเซอร์แท่นี้ก็ได้สิบสองโตแล้วมันรุ่นนี้ มีแต่ปลาผันนี่เนาะปลาผัน ปลาแสบปลาผัน ใส่มือละสิบมือละสิบมือละสิบยามเอาก็คุ้มอยู่แล้ว เอามองก็มองขาดแห้งแล้วมองดังนี้ ได้สิบสองโต พี่น้องมาเจอพ่อใหญ่มดหนองบัวลาวเนาะ พ่อใหญ่มดเพิ่นสิเอาเกลือเกลือไก่เกลือเป็ดเนาะพ่อใหญ่มด พ่อใหญ่มดแขววอง
พ่อใหญ่หมดกับพ่ออันยาพิเตอร์
หลังจากเรายามมองดังนี้สุดเราสิขึ้นไปยามมองดังอยู่เหนือเนาะ มองดังนี้ได้ปลาผันสิบสองโตไปลุ้นมองดังอยู่เหนืออีกมองอยู่เหนือมันสิใหม่ๆแน่ น่าจะได้บ่หรือแนวใด คิดว่าน่าจะได้กว่ามองดังนี้เนาะ ไปลุ้นนำกันพี่น้อง